สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้มาแล้วนะคะ ดวงชะตาของคุณประจำเดือนกรกฎาคมนะคะ มาดูซิว่าจะมีเกณฑ์ดวงชะตาอะไรเกิดขึ้นบ้างในช่วงนี้นะคะสำหรับชาวสิงห์นะคะ จะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมนั่นเองนะคะ การแบ่งวันที่แม่หมอใช้ตามโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ ซึ่งรับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนั่นเองนะคะ ราศีสิงห์นะคะ ในตอนนี้ ดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความโชคดีอยู่ไกลๆนะคะ ยังอยู่ไกลคุณอยู่นะคะ ช่วงนี้ดูโล่งๆนะ เอ่อ ปีหน้านะคะ ปีหกแปด อาจจะไปปลายปีก็ได้นะ ดาวพฤหัส ซึ่งจะโคจรเข้ามาสู่ราศีสิงห์นะคะ ซึ่งคุณจะได้รับโอกาสดีๆ ความโชคดี มีโชคมีลาภ ประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิตในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือแม้แต่แต่งงานก็ได้ด้วยในบางท่านนะคะ ค่อยมาลุ้นกันว่าท่านไหนจะเจอความโชคดีแบบใดนั่นเองนะคะ ในช่วงปลายปีนะคะ ตอนนี้ก็ขอให้ไพ่ทำนายไปก่อนเนาะ ประคองตนไปก่อนนะคะ รอโอกาสดีๆในช่วงปีหน้าฟ้าใหม่นะคะ ไพ่จะบอกอะไรชาวราศีสิงห์บ้างนะคะ ไพ่แห่งการแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกันนะคะ การโดนสกัดกั้น การถูกบล็อกใดๆก็แล้วแต่นะคะ จะทำให้คุณนั้นมีการใช้ชีวิตที่ยากลำบากมากยิ่งขึ้น เกิดจากคนรอบข้างที่ขัดแข้งขัดขาคู่แข่งก็ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าเราจะต้องใช้ความต่อสู้ที่มากขึ้นนะคะ แล้วก็ต้องใช้ความอดทนด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของความรักก็ต้องต่อสู้ด้วยเช่นกันนะคะ อาจจะมีการแข่งแย่งกันในเรื่องของความรักด้วยนะคะ อืม แย่งความรักกันนะ เดอะสตาร์ ชาวกุม เจ็ดดาบ รักที่จะต้องแย่งด้วย แย่งไม่พอ เหมือนกับว่าจะต้องเป็นความรักที่จะต้องปิดบังซ่อนเร้น แอบๆ อะไรอย่างนั้น เออ The Hierophant นะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องนึกถึงศีลธรรมให้มากๆนะคะ ถ้าเราเป็นฝ่ายซ้อนเขา เป็นฝ่ายไปแย่งเข้ามา ก็ขอให้นึกถึงไพ่ The Hierophant นะคะ เพราะว่าชาวราศีสิงห์คุณเป็นคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ เพราะฉะนั้นก็อย่าทำให้ เอ่อ เรื่องราวความรักเป็นเรื่องของการผิดศีลไปนะคะ ถ้าจะโสดก็โสดแบบสวยๆ นั่นแหละนะคะ โสดแบบผู้ดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้นะคะ ไพ่ The Death ขึ้นยังไงคุณก็ชนะไม่ได้ในเรื่องของความรัก คุณไปแข่งกับใครไม่ได้เลย คุณจะแพ้นะ ของเขาตัวนะ ถ้าคุณทำผิดศีลนะคะ แหม เห็นไหม ของเข้าตัวจริงๆ คุณจะต้องได้พบกับความยากลำบากในชีวิตอย่างแสนสาหัส ถึงขั้นแบบหนักเลยนะคะ ถ้าคุณไปแย่งของรักของคนอื่น รวมถึงในเรื่องของการ เอ่อ ทำอะไรลับหลัง การเงิน การโกงคนอื่นด้วยเช่นกัน จะเป็นปัญหาในภายหลังหนักมากๆนะคะ อาจจะถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นคดีความฟ้องร้องกัน อืม หนักนะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ขอให้คุณรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตัวเองให้มากๆนะคะ โสด โสดยังไงให้มีคุณค่า เลิศเชิดเชิดของเราไปนี่แหละนะคะ สวยและรวยมากของเรานี่แหละ ซึ่งชาวราศีสิงห์นะ ถ้าไม่ไม่ติดในเรื่องของความรักนะ การเงินของคุณดีมากนะคะ คือการเงินของคุณมีความมั่นคงอยู่ อาจจะเหนื่อย อาจจะทำงานเยอะ แต่ก็ยังถือว่ามั่นคงอยู่นะคะ ถ้าคุณคิดว่าจะไปเริ่มต้นใหม่ในชีวิต อยากออกจากงาน อยากจะไปหาอะไรใหม่ๆเข้ามาในชีวิตจะดีไหมนะคะ ถามให้เนาะ เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ อันนี้เผื่อท่านไหนที่รู้สึกว่าที่เดิมมันไม่ success เท่าไหร่ ก็ดีแต่ช่วงแรกต่อไปก็ยากลำบากเหมือนเดิมนะคะ อืม แรกๆก็เหมือนจะดีอะ ต่อๆไปก็แย่เหมือนกันนั่นแหละค่ะ เพราะฉะนั้นอยู่นิ่งๆไปก่อนดีกว่าเนาะ ทำตัวดีๆนะคะ ผู้ใหญ่จะได้รัก เดี๋ยวโอกาสจะเข้ามานะคะ ในการต่อไป เอ่อ โชคชะตา โอกาสในเรื่องของการเงิน การทำธุรกิจ แล้วก็ความสำเร็จรอคุณอยู่นะคะ อาจจะไม่ใช่ช่วงนี้ แต่คิดว่าหลังจากนี้นะคะ น่าจะดีมากกว่านี้ จะเข้ามาเองด้วย โชคดีเรื่องของการเงิน ทรัพย์สิน มรดกด้วย อ่ะนะคะ อสังหาด้วย อ่ะ การต่างประเทศด้วย อ่ะ หรือแม้แต่ได้ทำ ได้ทำงานกับต่างประเทศด้วย อ่ะนะคะ การเงินของคุณจะดีมากขึ้นกว่านี้ อย่างที่บอกให้อดใจรอนะคะ แล้วก็ทำอะไรให้มันถูกต้องด้วย อันนี้คือต้องเน้นหนักเลยนะคะ เพราะว่าถ้าคุณทำตัวไม่ดี ทำตัวผิดศีล ไปแย่งของคนอื่น หรือไม่ก็ไปขัดแข้งขัดขาไปโกงคนอื่นอย่างเงี้ย คุณได้รับกรรมแน่นอนนะคะ ขึ้นลงขึ้นศาลฟ้องร้องกัน แล้วก็ทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยต้องพบกับความยากลำบากนะคะ แต่ถ้าคุณทำถูกต้องแล้วดีอยู่แล้วนะคะ ฉันไม่ได้ทำอะไร ใคร ถ้าใครทำอะไรเรานะคะ ก็เขาจะต้องเจอสิ่งนั้นของเขาเองนะคะ จะต้องแพ้ภัยตัวเอง และเราก็คือจะเจอสิ่งที่ดีในสิ่งที่เราสะสมเอาไว้นะคะ เนี่ยจะกลับเข้ามาตอบแทนเรา เพราะเพราะฉะนั้นคุณจะต้องพยายามดำรงตนอยู่ในศีลในธรรม ให้ดีๆนะคะ สามใบนี้รอคุณอยู่เป็น ของขวัญจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มอบให้คุณก็ได้ด้วยนะคะ ในสิ่งที่คุณปรารถนาเนาะ นะคะ ชาวราศี สิงห์ทุกท่านนะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะคะ ประคองตนให้ดีๆด้วยนะคะ ในการใช้ชีวิตจะต้องระมัดระวังให้มากเป็นพิเศษ แล้วก็ในเรื่องของเอ่ออีกหนึ่งอย่างนะคะ จะต้องเตือนในเรื่องของการที่จะอาจจะไปเจอสแกมเมอร์ก็ได้ด้วยนะคะ คนที่เข้ามาหลอก คนที่เข้ามาแบบไม่ได้จริงใจด้วยนะคะ ไม่ว่าเราจะไม่จริงใจเองหรือว่าอาจจะเจอคนไม่จริงใจก็ขอให้ใช้ชีวิตด้วยความมีสติ ด้วยความระมัดระวังตรึกตรองให้ดีๆด้วยนะคะ เอาละค่ะ ในช่วงนี้ก็ประมาณนี้ เอ้ย ลืมเรื่องความรัก สำหรับท่านที่ไม่ได้เจอสถานการณ์ที่แบบรักซ้อนซ่อนเงื่อนอะไรนะคะ ความรักที่กำลังคุยๆอยู่เป็นยังไงบ้าง ดูเหมือนกับว่าคุยไปแล้วหาย คุยไปแล้วหายเนาะนะคะ จะมีคนดีๆเข้ามาไหม เอ่อ จะคบได้ยาวๆไหมอย่างนี้เนาะ เจอแต่คนมาแล้วหายอะ หนึ่งถ้วยนะคะ เข้ามาในเชิงของการคุยกรุบกริบกุ้มกลิ่มในเชิงเป็นเพื่อนมากกว่านะคะ เอ่อ คุยกันได้เรื่อยๆแหละ แต่เป็นเพื่อนยังไม่ได้แบบ บอกว่าฉันเป็นแฟนเธอ เธอเป็นแฟนฉันอย่างเงี้ยนะคะ ก็คบกันเหมือนเพื่อนมากกว่านะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ ชาวราศีสิงห์ทุกท่านขอให้คุณโชคดีนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมนะคะ ท่านใดสนใจที่จะเปิดดวงชะตาก็สามารถทักมาได้นะคะ บ้านเขียวได้ฝากไว้ที่ใต้คลิปเรานั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ